อีกอาการหนึ่งครับอาการของสะบักจมเนี่ย มันจะมีสะบักจมนี่จะมีอยู่ใต้สะบัก อีกที่หนึ่งแล้วก็อยู่ที่ตัว C เอ้ยไม่ใช่ตัว T 5ถึง7นะ4 5 6 7แล้วก็อีกที่หนึ่งนะที่ต้องแก้อาการนะมันอยู่อีกที่หนึ่ง ค่อยหลังก่อนนะครับ ทุกครั้งที่แก้อาการสะบักเนี่ย ให้ทำเป็นตัว L ก่อน พอตัว L เสร็จนะฮะลองหาดูแถวนี้ถ้าไม่มีแล้วนะครับไม่มีตัว T ตัวที่ติดสะบักไม่มีนะลองหาดูถึงติดคอนะ พอหาติดคอมันเกิดอาการบวมๆอยู่ประมาณนี้ฮะ ก็ทาบ2นิ้วนะ อยู่ที่ประมาณทาบ2นิ้วอยู่ที่ประมาณ ข้อที่1ข้อที่2นะ ข้อที่2ของนิ้วชี้ ตรงนี้เลยครับ ดันลงเลยครับ เนี่ยเส้นนี้เลย เนี่ยเห็นไหม เส้นนี้พอดันปุ๊บขยับนะฮะขยับทั้งหมดเลย เนี่ย เส้นนี้เลยครับรู้เรื่องครับ